ลงมาการแข่งขันกันต่อครับ อ้าวแล้วยังไงครับ คนไม่ครบหรือเปล่าครับ ขาดอีกหนึ่งครับ โอ้โห ดูขาดผู้เล่นอีกคนหนึ่งครับสำหรับรัชดาฟอเรสต์ อ่าตอนนี้ตัวครบแล้วครับเริ่มเล่นครับขึ้นเวลาหลังครับบุกจากซ้ายไปขวาสำหรับรัชดาฟอเรสต์ครับยังคงเสมอกันอยู่ที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับในครึ่งเวลาแรกไม่มีแม้แต่สกอร์เดียวครับ
คือผู้เล่นที่มีอยู่ถือว่าผลงานแบบนี้รัชดาฟอเรสต์น่าจะพอใจอยู่พอสมควรนะ
ใช่ครับ โดยตัวผู้เล่นที่ต้องบอกว่ามีน้อยกว่า ในนอกสนามครับต้องบอกว่าตัวที่จะลงมาพลิกเกมเนี่ยอาจจะมีน้อยกว่าครับแต่ว่า เจ็ดคนในสนามถือว่าทำผลงานได้ดีครับโดยเฉพาะในครึ่งเวลาแรกครับแล้วจังหวะนี้เอ้าแล้วโอ้โหพี่ตาไม่ออกครับมาดูครับ
โอ้โหถือว่าตัดสินใจได้ดีเลยครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่พวกเขาจะไม่เสียประตูคือมีผู้รักษาประตูที่ค่อนข้างจะเหนียวอย่างเงี้ยครับ
ครึ่งเวลาหลังนี่เปลี่ยนเอาทั้งแม็กทั้งบอลลงมาเกมลุกสองข้างซ้ายขวานี่ต้องต้องบอกว่า บุกแน่ครับนี่ครับเปลี่ยนเอา แบ็กจอมบุกมาทั้งคู่เลยครับทั้งซ้ายทั้งขวาครับทั้งแม็กทั้งบอลครับ
แล้วโยนข้ามฟากมาเลยครับแม็ก โอ้โหลูกนี้เอาไม่ดีครับ จังหวะสองตามมาเก็บครับบอยข้ามแมนด้านบอล มองเป้าหมายแล้วจัดการยิงไกลลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ กระชากไปเองแล้วให้ตรงกลางลูกนี้ไม่ดีอีกแล้วครับ จังหวะจะเปิดลุกขึ้นมาสู้บ้างยังไม่แม่นยำเท่าไหร่ครับยังได้อีกครั้งครับเข้ามาตรงกลางต้นจับขวาแล้วยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้จังหวะเกมออกไปเข้าลูกนี้พรวดครับแม่ โอ้จังหวะนี้เข้าไม่ถึงบอลครับต้นนี้พลิกหลบมาได้ครับเรายิงด้วยขวาลูกนี้ยังโชคดีถือว่าเป็นเท้าขวาข้างไม่ถนัดครับ โอ้ถ้าเท้าซ้ายนี่โอกาสต้องบอกว่าน่าจะมีลุ้นมากกว่านี้ครับ โอ้โหดูว่าเกือบไปเหมือนกันครับไปต้องบอกว่าชะล่าใจแล้วบางที โอ้โหดูว่าตอนนี้ กองหลังนี่ประมาทไม่ได้เหมือนกันครับต้นนี่มีจังหวะนี่สามารถใส่สกอร์ได้เหมือนกันครับ เปิดไม่ขึ้นครับยิงสวนลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับบอล ตั้งเตะเล่นสั้นทันทีครับแม็ก ให้ฉันแหลบหนึ่งสองบอลสุดท้ายโดนแย่งครับรัชดาบอลเลสแหมแต่ว่าจ่ายบอลห่างเพื่อนไปหน่อยครับ
บอยให้มาด้านแม็กครับ เปิดไว้ตรงกลางโดนเตะทิ้งได้ครับ
เอาแล้วสองคนไม่เล่นครับโอ้ยกักกันเองครับอ่ะดูต้นกับเบนซ์ครับ
ตั้งบอลแล้วเล่นเร็วเลยครับ ให้หนุ่ยตรงกลางไม่ดีแล้วครับคานคานเกินเกินแล้วทางด้านพีรพัฒน์ตอนนี้
โอ้ต้องบอกว่านุ้ยกับบอยถ้าประสานงานกันได้ดีๆนี่ก็ต้องบอกว่าเป็นคู่มิดฟิลด์ที่อันตรายครับแต่ว่าวันนี้นี่ยังต่อเกมกันไม่ค่อยติดเลยครับสองคนนี้ครับ หลายๆเกมนี่นุ้ยถือว่าเป็นตัว เรียกว่าปิดบัญชีให้กับทางด้านพีณภัทรเบย์ครับหลายต่อหลายเกมครับแต่วันนี้ยังผลิตสกอร์ไม่ได้ครับ
ใช่ครับพอถ้าเทียบกับโอกาสเนี่ยโอกาสเนี่ยน้อยมากครับ เมื่อโอกาสไม่มาเนี่ยจะโอกาสที่จะได้ประตูเนี่ยค่อนข้างจะน้อยครับ ก่อนอื่นต้องสร้างโอกาสให้ตัวเองก่อนครับ พีณภัทรเบย์อยู่ที่บอล โยนข้ามมาทางด้านซ้ายแล้วก็แรงอีกแล้วครับ มาถึงตรงนี้ครึ่งเวลาหลังเนี่ยจะผ่านไปสี่นาทีเนี่ยต้องบอกพีณภัทรเบย์มีโอกาสเดียวที่ได้ลุ้นก็คือจังหวะของทางด้านพี่ปูครับ แต่ก็ไม่สามารถเอาชนะด้านผู้รักษาประตูด้านรัชดาฟอเรสต์ได้ครับ
เปลี่ยนทุ่มมาเป็นทางด้าน รัชดาฟอเรสครับแล้วเล่นสั้นครับ เป็นแต่งด้วยศีรษะแล้วสวยแล้วจังหวะนี้เปิดย้อนหลังนิดนึงคืนกลับมาบอลเข้าซ้ายให้หนึ่งสองสวยครับซ้ายยิงเปิดโอ้โห โอ้เบนครับลูกนี้แพ้ไม่ตรงกรอบครับ
โอ้โหลูกนี้นี่มันมาเร็วจริงๆก็พยายามจะวางเท้าแปะมันเข้ากรอบครับลูกนี้
โอ้โหนี่บังคับทิศทางลำบากครับ
ใช่แล้วบอลมันมาเร็วจริงครับก็ถือว่าทำได้ดีแล้วครับแต่มันยังไม่เข้ากรอบครับเอาทีนี้พีณภัทรหลุดมาด้านซ้ายก็ไม่ดีครับ โดนสกัดทิ้งไปก่อนครับได้เป็นลูก ทุ่มครับผู้ตัดสินชี้ให้เป็นทุ่มครับ อีกครั้งครับ มาพี่ปุ๊จิ้มหาลูกนี้ก็ไม่ดีครับ ออกมาตั้งกันยาวๆใหม่แล้วท่านั้นดูนี่ก็ลงมาล้วงเองเลยครับอยู่ข้างหน้าจะเคว้งคว้างเงียบเหงาไปหน่อยครับ ให้มาเบนล็อกเข้าไปตรงกลางขวาไปทางด้านซ้ายครับตัวเติมค่อนข้างจะน้อยครับข้างหน้า ต้นลูกนี้ยังโหม่งและยังเก็บได้อีกครั้งครับโอ้โห ตัวเล็กแต่คล่องแคล่วว่องไวทีเดียวครับเอ้าแล้วลูกนี้พลาดจนได้ครับ แต่ลอดขาลูกนี้ โอ้โหแล้วจ่ายติดนี่เกือบครับ ขอแทงไว้ด้านขวาบอล ง้างแล้วลูกนี้โอ้โหเข้าไปเลยครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าทีเด็ดจริงๆครับบอลครับว่า โอ้เหมือนไม่มีอะไรครับแต่แบ็คขวาเติมขึ้นมาแล้วลูกนี้ทำท่าจะเปิดเข้าในครับผู้รักษาประตูก็เหมือนยืนออกมาห่างเสาแรกครับ
ต้องบอกว่าเหมือนกังวลนิดนึงครับว่ามันน่าจะเปิดมากกว่ายิงครับ
โอ้โหดูครับน่าจะจะได้ประตูก่อนหน้านี้จากจังหวะของเบนซ์ครับโอ้โหดูครับมาเสียประตูครับรัชดาฟอเรสต์
อ๋อลูกแรกมาแล้วของด้านพีณภัทรเบครับ เป็นด้านบอลครับตะบอลแบ็คจอมบุกทางด้านขวา เบนยิงลูกนี้ยังติดอ้าวแล้วเคลียร์มาไม่ดีครับยังแก้ไขได้ครับปอยตามมาเก็บด้านซ้ายไม่ดีครับไม่ทันแล้วลูกนี้
โอ้ถือว่ารัชดาฟอเรสเนี่ยฉวยโอกาสจากจังหวะที่กองหลังมาเตะติดกองหน้าสองสามครั้งไม่ได้ครับ โอ้จังหวะนั้นถ้าเกิดฉวยโอกาสมาแล้วถือว่าเปลี่ยนให้เป็นสกอร์ได้เนี่ยโอ้น่าจะได้ประตูขึ้นนำไปก่อนแล้วครับ โอ้แต่พอทำไม่ได้ดูว่ามาเสียประตูนี่ต้องบอกว่าไปกลับเลยครับ พุ่งไกลขึ้นหน้ามาต้นพลิกวันนี้เจอกับเกมอาร์แล้วมือไปดันนิดนึงครับแม่ แล้วจะมีการเปลี่ยนตัวแบ็คขวาครับมีการขยับแล้วครับตอนนี้ เอาตอนนั้นเบิร์ดกลับลงมาครับ นี่ครับต้นบอกให้เพื่อนเข้าไปในกรอบเขตโทษครับ สองคนอยู่ในกรอบยกมาลูกนี้รับไปโอ้โหเรียกว่าติดมือเหนียวหนึบเลยครับ ฟาวล์แม่ไปสอยขาหลักลูกนี้
เอาครับแม่ถ้าจริงๆเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยโดนใบเหลืองมาแล้วด้วยครับต้องระวังครับ
ใช่ครับอยู่ต้องระวังครับแม่ บางที ถ้าไม่มีใบเหลืองนี่จังหวะนี้ไม่แน่อาจจะโดนใบเหลืองก็ได้ แต่พอโดนใบเหลืองคาดโทษอยู่แล้วเนี่ยโอ้โหใบเหลืองที่สองนี่ ถ้าออกมานี่เป็นใบแดงแน่นอนครับแม่ ต้องระวังครับจังหวะแบบนี้เซฟได้ก็ต้องเซฟนิดนึงครับ เพราะถ้าโดนไล่ออกมาแล้วสกอร์ตามหลังแบบนี้นี่ไม่คุ้มแน่นอนครับสำหรับรัชดาฟอเรสต์
ได้ลุ้นจากฟรีคิกครับ มาอยู่ที่บอลน่าจะเป็นทางด้านแม็กเนี่ยน่าจะขอส่องเองครับแม็กขยับเข้าไปแล้วปั่นลูกนี้ก็ข้ามคานครับ ไม่ได้ลุ้นเลยครับ
ก็ถือว่ายังตามหลังอยู่แค่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับสำหรับรัชดาฟอเรสต์ครับ เวลาในสนามเหลืออีกเยอะครับยังมีโอกาสครับ โอ้ให้ไม่ดีครับบอลดักกลับมาสวยครับ
เมื่อวานแบงค์ก็แข่งแมตช์ที่หลังแมตช์ที่ห้า
แต่บังดูครับดูจังหวะนี้เล่นยากหรือเปล่าเนี่ยต้องเล่นง่ายๆครับเตะทิ้งออกไปเลยครับยอมเสียเป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับนุ้ย เข้าซ้ายโอ้โหวันนี้เล่นต้องบอกว่าจูนกันไม่ค่อยติดกับแผงมิดฟิลด์ของพีณภัทรเบย์ครับ โอ้โดยเฉพาะนุ้ยกับบอยในวันนี้ยังต่อไม่ติดครับ
แล้วก็เงียบๆไปเลยครับทางรัชดาฟอเรสต์ทางด้านต้นครับ หายไปเลยครึ่งเวลาครับ หนึ่งศูนย์เนี่ยเป็นทางด้านพีณภัทรครับเกมแบบนี้นี่
ถือว่ายังอึดอัดครับ
ใช่ครับ
นำแค่ลูกเดียวครับ
ทีมนำก็ ก็มีโอกาสจะโดนเหมือนกันครับ
บางทีไปเหม่อเม่อ ไม่แน่ครับลูกเดียวแบบนี้ไว้ใจไม่ได้จริงครับต้องอย่าลืมว่าเคยมีประสบการณ์ที่แพ้ทางด้านผู้การมาแล้วครับโอ้เพราะฉะนั้นจะทำแต้มหล่นเลี่ยราดไม่ได้ครับทางด้านพีณภัทรเบย์ครับ
เบนขยับไปทางด้านขวาตะลุยไปเองลูกนี้ไม่ผ่านแม็กครับ
เบน
เก็บเอาแล้วครับพลาดแล้วครับต้นทางด้านซ้ายแตะหลบ ยิงลูกนี้เบิร์ดก็ยังข้ามคานครับ
จะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ
แต่มุมเขี่ยสั้นๆเลยครับต้น ให้ทางด้านเบิร์ดหลุดแล้วจี้บอลครับโอ้โหจนได้ครับ
โอ้โหโลยิงเสาแรกเหมือนกันครับโอ้โหโลนันเบิร์ดครับแม่ ต้องบอกว่าลูกนี้เล่นกันสองคนเท่านั้นครับต้นกับเบิร์ดครับ โอ้โหดูครับลงมามีความหมายเลยครับเบิร์ดครับ
โอ้โหนี่ประเดิมรองเท้าใหม่เลยครับ
ยิงไกลไม่ตรงกรอบครับโอ้โหจังหวะนี้ เอาแล้วโอ้โหตีเสมอได้หนึ่งประตูหนึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วนะ เนี่ยกองหลังไปชะล่าใจครับโอ้โหดูว่าตอนนี้โมเมนตัมนี่เทกลับมาทางด้านรัชดาฟอเรสเลยครับ
โอ้โหเกมมันเหนื่อยๆครับแล้วรัชดาฟอเรสนี่ทีม comeback จริงๆครับ หลายๆแมตช์เนี่ยตามหลังครับแต่กลับมาเสมอได้ครับ
เกมที่แล้วก็เสมอเหมือนกันครับเจอเดอะบูมนี่นำไปก่อนครับโอ้แล้วมาตีเสมอได้ช่วงท้ายเกมสองสองครับเกมที่แล้ว
เบน เอาเบิร์ดลูกนี้จับไม่ดีครับโอ้โหแล้วจับดีนี่เสาสองเนี่ยมีเพื่อนรออยู่เลยครับ ครับ แม่เอื่อยๆไปโดนเลยครับทางด้านพีรพัฒน์เบย์ครับ เอาหนึ่งต่อหนึ่งแม่ก่อนหน้านี้เพิ่งพูดไปแม่ขาดข่าวเลยว่าจะเก็บแต้ม เจราดไม่ได้ครับตอนนี้เอาตรงนี้แล้วทางด้านพีรวัตรเบย์ขึ้นทางด้านแม็กมากครับทางด้านซ้าย บอย เกม หวางยาวลูกนี้ไม่ลูกนี้ก็แรงเลยแม็กอีกแล้วครับ
โอ้โหแล้วต้องบอกว่าเกมนี้ บรรดาพวกตัวจบสกอร์ทั้งหลายของทางด้านพีณภัทรเบนี่ฟอร์มไม่ดีนัดต้องบอกว่านัดกันเลยครับนัดกันฟอร์มไม่ดีเกมนี้ครับ
ใช่ครับโอ้โหข้างหน้าจริงๆเนี่ยหมายเลขเก้าหมายเลขสิบเนี่ยพี่ปูแล้วก็นุ้ยเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องจักรทำประตูอยู่แล้วครับ
เอา
อ้าว โอ้โห
โอ้โหดูว่าเกมลวนเห็นเห็นเลยตอนนี้ครับพีณภัทรเบทำไปทำมานี่จะไปเสียประตูที่สองเอาด้วยแล้วถ้าเกิดลูกเกมแบบนี้เปิดติด
บางที ใช่บางทีเล่นแล้วมันเกรงไปเองด้วยครับ
ใช่ครับพอทำไม่ได้แล้วเจ้าตัวก็จะเสียไม่ได้ครับ โอ้โห
เอา แล้วระยะนี่น่ารักน่าลุ้นเลยครับ
โอ้โหแล้ว เหลี่ยมแบบนี้ต้องเป็นเท้าซ้ายครับแล้วเท้าซ้ายสองคนของทางด้านรัชดาฟอเรสต์ครับต้นกับเบิร์ดอีกแล้วครับยืนโอ้โหนี่ตั้งท่าเดียวกับโรนัลโดเลยครับ
ยิงลูกนี้ก็ข้ามคานไปเลยครับ
โอ้โห ซัดไปนี่เบิร์ดเต็มๆครับสมชื่อครับจังหวะนี้
นกกาเลยครับ หนุ่ยดีดลูกนี้ไม่ผ่านครับยังได้ทีครับเอ้าแล้วทะลุไปโอ้โหลูกนี้แรงเลยทางด้านพี่ปูอีกครับ แม็ก ตัดสินใจยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับอ๋อหันมาเล่นยิงไกลบ้างครับทางด้านพีรพัฒน์เบย์ครับ
อ้าวแล้วมีเสียงนกหวีดก่อนแล้วครับ เป็นพีณภัทรเบย์ครับมาตั้งเล่นเร็วทันทีครับดูครับแม็กล็อกไปเองสวยครับลงมาหนึ่ง ตรงกลางเพื่อนรออยู่เจอกับบอลครับแม็กดังไงครับชิปมาตรงกลางสวยพี่ปุ๊โอ้โหโหม่งย้อนหลังสวยครับบอลคราวนี้ยิงแม่ดูครับกึ่งเปิดโอ้โหบอล
โอ้โหลูกนี้ถ้า สวนกลับดีๆเนี่ยรัชดาฟอเรสเนี่ยอันตรายเลยครับเมื่อกี้ต้นเนี่ย ฉีกตัวเองมายืน หาพื้นที่ดีครับเอาครับหนุ่ยเข้าไปตรงกลางปัดได้ครับ โอ้โหแล้วดีตรงนั้นไม่มีใครยืนอยู่นะท่านพีรพัฒน์เบย์ ถ้ายืนอยู่จะมีโอกาสได้ซ้ำจ่าๆเลยครับ
บอลยาวมาลูกนี้ก็เก็บบอลไม่ได้แล้วดูครับต้องลงมาเล่นเกมรับด้วยครับทางด้านรัชดาฟอเรสเจอบุกมาตอนนี้เน้นแล้วก็เกมลุกของพีรพัฒน์เบย์ครับบอยพี่ปุ๊ถอยลงมาต่ำแล้วจะเปลี่ยนแกนไปถึงแล้วจังหวะนี้ถึงบอลสองต่อหนึ่งครับเบิร์ด ชิปมาไม่ผ่านเกมโอ้โหจะอ่านเกมดีมากครับแล้วดูครับให้มาจังหวะนี้จะสวนกลับครับพีรพัฒน์เบย์บอลมาอยู่ที่นุ้ยครับทางซ้ายโอ้โหแต่เจอตามติดแบบนี้ลำบากเหมือนกันครับดูครับไปไหนไปด้วยยิงไกลลูกนี้แล้วปัดทิม จังหวะสุดท้ายโอ้โหสุดขาแล้วไม่ตรงกรอบครับพีรพัฒน์เบย์ครับ เป็นทางด้านแม็กกับแบ็กซ้ายครับโอ้โหซ้ำเมื่อสักครู่นี้สองหลาครับหลุดกรอบน่าเหลือเชื่อครับ
โอ้โหตะเกียตัวต่อตัวอยู่เนี่ยหลงไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ บอยโมงเอาแม็กได้เล่นอีกทีนึงเอาเราทับตำแหน่งกันครับ แปะให้ทางด้านพี่ปุ๊ลูกนี้แปะก็ยังติดครับ แล้วเคลียร์เนี่ยโอ้โหเคลียร์ไม่ดีครับเกือบไปครับ มองลงไปรับกันก่อนนะตอนนี้รัชดาฟอเรสทำชิ่งหนึ่งสองเอาแล้วครับหลุดมาทางด้านขวา ต้นตัวต่อตัวเกมโยกเข้าซ้ายอ่านผ่านเลยครับโอ้โหเกมนี่รู้อยู่แล้วถนัดเท้าซ้าย สวนกลับบ้างครับมาทีนี้มาทางด้านพี่ปุ๊บ้างครับมีโอกาสบ้างครับพีรพัฒน์เบ แล้วโอ้โหช้าเนี่ยครับพี่ปุ๊คลายบอลยากไปนิดหนึ่งครับ
แต่ลูกนี้ฉลับครับได้เป็นเตะมุมครับสำหรับพีรพัฒน์เบย์ เอาแล้วแม่เกมต้องบอกว่าล่วงเลยมาอีกสามนาทีเศษๆครับเล่นสั้นครับพีรพัฒน์เบย์แต่ลอดขามาตอนนี้ยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับแต่ว่าบอลไปฉลับครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มแล้วกดดันต่อเนื่องครับตอนนี้ จะได้หรือเปล่าครับมาดูครับ
เจียนอยู่เจียนไปแล้วทางด้านรัชดาฟอเรสครับตอนนี้ขึงเลยเอ้าโหลูกนี้ยังดีนะมี เสียงนกหวีดดังขึ้นก่อนครับ จังหวะนี้เป็นการเข้าสกัดครับแล้วก็ผู้ตัดสินเนี่ยให้ฟาวล์ครับได้ลุ้นฟรีคิกบ้างครับหนุ่ย
โอ้โห ต้องเลือกดีๆเลยครับจะยิงหรือจะเปิดครับแม่ถ้าไปเลือกยิงแล้วยิงไม่ตรงกรอบขึ้นมาเสียโอกาสครับ
มันดันขึ้นไปหมดเลยนั่นพีรพัฒน์เบย์ขยับเข้าไปแล้วยิงลูกนี้ติดกำแพงครับ
โอ้โหก็ยังบล็อกได้ดีครับกำแพงสองคนของรัชดาฟอเรสครับ
บางทีจังหวะบล็อกเนี่ยต้องต้องดูด้วยแล้วบางทีบอลมีโชคนี่กระเด้งเข้าทางไปนี่แย่เลยครับ
เพราะว่าหลังเนี่ยเติมขึ้นไปหมดแล้วแล้วเกมไปบังลูกนี้ดูครับจังหวะนี้สองคนมือไปเหนียวครับโอ้โหดูครับ เกมนี้ร้องลั่นเลยครับ โอ้โห เอาจ่ายไม่ผ่านอีกแล้วครับดูครับโอ้รัชดาฟอเรสตอนนี้มันเน้นเกมรับแล้วสวนกลับเอาครับ ผู้เล่นในแนวรุกมีความเร็วครับเบนซ์กับต้นครับ
เวลาก็ล่วงเลยลงมาตอนนี้เหลือแค่สองนาทีแล้วครับ สกอร์เนี่ยเสมอกันอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ในช่วงท้ายแบบนี้ถ้าใครได้มานี่ได้เฮร่างดังเลยครับพี่ปุ๊เข้ามาตรงกลางบอยช้าครับโอ้โหจังหวะ จับแล้วโดนทางด้านเบนซ์เนี่ยตามมาแล้วโอ้โหแล้วจะไปหลอกครับเอาแล้วได้ด้วยครับต้น สวนขึ้นมา สองต่อสองครับสับเท้าหลอกโยกเข้าซ้ายอีกแล้วแล้วเกมนี้ก็รอดักก็รู้อีกแล้วครับ แม็ก ตรงกลางตัดสินใจยิงติดบล็อกครับ โอ้โหนี่ใช้จังหวะเยอะครับนี่ ต้องว่าเพื่อนเลยครับทางด้านอยู่
ขวาเราอะพูดถึงเท้าขวาเราแล้วดัก
เปิดมาแล้วครับแปลโอ้โห
เอาแล้วก็ โอ้โหเสาสองก็จังหวะนี้โอกาสทองครับ โอ้ไม่ตรงกรอบอีกครับบอยก็วิ่งมาโอ้โหแม่เกือบครับ
มันมันก็จะ โยกเข้าซ้าย ถ้ามึงเล่นเมสซี่แตะใกล้ๆก่อนแตะแตะใกล้ๆอย่างเงี้ยแตะใกล้ๆอย่างเงี้ย ซ้ายแล้วไป มันต้องสับโยกโยก โยก ไม่โยกซ้ายแล้วซ้าย ถ้าเป็นเมสซี่ โอเค เวลาเมสซี่จะไปมันจะแบบโยกมันจะโยก ไม่แต่อันนี้มันเหมือนมันซ้ายลึกอ่ะมันไม่มันไม่ซ้ายออกมันซ้ายเข้า
เอาทิ้งมาสวยแล้วตอนนี้ปุ๊เก็บบอลแรกไม่ดีแล้วโอ้โหล้มไปเองครับตอนนี้ผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับปุ๊ให้ไม่ถึงครับบอลสกัดทิ้งแล้วก็ทดเวลาบาดเจ็บหนึ่งนาทีครับโอ้โหเอาแล้ว จะมีสกอร์ที่สามของเกมหรือเปล่าครับ
แต่สกอร์ที่สามของเกมมาเนี่ยรับรองว่าทีมนั้นเนี่ยได้สามคะแนนแน่โอ้โหแล้วลูกนี้เกือบอีกแล้วครับ
โอ้โห super save สำคัญครับมาที่ท้ายครับ
โอ้โห วันนี้ครับคือ สิ่งหนึ่งที่พวกเขายังเอาชนะไม่ได้ก็คือชนะผู้รักษาประตูครับ
ใช่ครับ
โอ้โหเอาชนะมากองหลังมาแล้วครับแต่ ผู้ตัดสิน
ให้เป็น อะไรครับเตะมุมครับ โอ้โห
แล้วบอลโอ้โหตัวลงไปนะลูกนี้
บอล
เอาย้ำอีกครั้งครับอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับเบิร์ตตัดสินใจยิงลูกนี้ก็เมาไปครับ เมาแล้วสวนเลยครับลูกนี้ผู้สาวตูเคลี้ยงมาแม่นโอ้โหลูกนี้นุ้ยนี่จับแล้วอยู่นี่ยังอ่านขาดเลยครับ
โอ้ต้องชมอยู่ด้วยจังหวะตัดบอลเมื่อสักครู่ครับหลบมาได้สวยแม็กทางซ้ายตีให้ตรงกลางครับบอยบอลย้อนหลังนิดนึงบอยตัดสินใจเปิดแล้วโอ้โหเหลือเชื่อครับจังหวะนี้เป็นตาครับโอ้สองสองครับมาเหลือเชื่อครับ
โอ้ โหนี่เซฟอย่างนี้นี่มันเลยครับ โอ้สาใจตัวเองครับ แล้วแม็กจับลูกนี้จับให้ต้นเสยครับโอ้โหแล้วดึงแบบนี้เนี่ยครับ โดนเรียกเลยครับโอ้โหจังหวะแบบนี้นี่โอกาสจะหลุดไปแล้วครับแล้วโดนใบเหลืองจนได้ครับ
โอ้โหดูครับว่า โอ้ถ้าถ้าตัวไม่ถ้าปล่อยหลุดไปโอกาสเสียประตูมีครับ
ดีนะยังมีเกมอยู่ครับจริงๆถ้าไม่มีเกมเนี่ยผู้ตัดสินอาจจะตัดสินใจเป็นใบแดงได้ครับ
ใช่ครับเพราะว่ามาจากข้างหลังด้วยแล้วอีกอย่างคือถ้าเกิดไม่มีเกมนี่จะเป็นกองหลังตัวสุดท้ายทันทีครับ
โอ้โหผลงานแบบนี้รัชดาฟอเรสต์พอใจแน่นอนนะกับทีมกลุ่มหัวตารางเอาแล้วจบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ
เชิญผู้เล่นทั้งสองทีมครับที่กลางสนามก่อนเลยครับไม่อย่าเพิ่งเดินออกไปไหนครับทางรัชดาฟอเรสต์แล้วก็พีณภัทรเบโอ้โหเกมนี้ต้องบอกว่าดราม่าจริงๆครับแม้ว่าสกอร์เนี่ยเสมอกันหนึ่งหนึ่งแต่ว่าโอ้โหลูกเกมนี้ต้องบอกว่าเจียนอยู่เจียนไปด้วยกันทั้งคู่ครับทางรัชดาฟอเรสต์จังหวะท้ายเกมเมื่อสักครู่พิตาใน super save ไปสองครั้งจัดจ่าครับโอ้โหต้อง ยอมรับ